ตอนนี้ข้างในนี่คือ Korean Town หลุดออกมานี่ก็เป็นสปา โออิชิเดสกะ <laughs> เมื่อกี้ผมไปดูเกาหลีแล้วนะ ก็ มันก็ไม่ต่างกับสำเพ็งเมืองไทยอ่ะ มีเสื้อผ้า โน่นนี่นั่น และมีของก๊อปปี้ด้วยนะ <laughs> ก็โอเคนะ ไม่ว่ากัน แล้วแต่รสนิยม อ่ะ เรามาดูนะ ก็แค่ของ ในซูเปอร์นี้มีอะไรบ้างแตงโม 2,300 ราคาดีอยู่ เมลอน คุณเปีย ส่วนใหญ่เกาหลีนะ ก็จะชอบกินพริกเขียว จะมีขายกันเยอะมากเลย อันนี้เป็นของซุปเปอร์ อันนี้กินได้ซื้อได้เนี่ย ดูสิ 214 เยนเองเพื่อนๆ ดูสิ เห็นไหม เนี่ย อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นรากบัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เนี่ย หอม 298 เยน เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ว่าข้างในมีทุเรียนไหม ไอ้นี่ผมอยู่ด้านนอกของ Korean Town นะ ดูดิ นี่ เห็นไหม เป็นด้านนอกของ Korean Town เห็นไหม อ่ะ เราเข้ามาดูหน่อยที่ อ๋อ นี่ชื่ออันเฟร อันเฟรอยู่ที่ Korean Town นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้ามาดูหน่อย มีอะไรน่าสนมั่ง น้ำ น่าจะเป็นของเกาหลีเพื่อนๆ แตงโม ส้ม โอ้โห ดูส้มนะสีแป๊ดเลยนะ ดูดิ โอ้โห น่ากินอยู่ น่ากินอยู่ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะจัดมาสักหน่อย ส้มโอ 580 เยน มีส้มโอด้วย เอ้ย มีน้ำดอกไม้ด้วยเนอะ นี่ 500 เยน 5 เหรียญนะเนี่ย ไทยแลนด์เห็นไหม ราคาแรงไหม ก็น่าจะแรงอยู่นะ เนี่ย กล้วย 198 เยน <laughs> อันนี้เป็นกล้วย 58 เยนเองเหรอ นี่เป็นกล้วยอะไรนะเนี่ย เนี่ย เอ้ย 400 เนอะ 458 น่าจะมีทุเรียนนะ หวังว่าน่าจะมีทุเรียนนะ ดูดิ ไอ้นี่ประเทศผมมีเพียบเลย ออสเตรเลีย นี่เขาเรียกว่าโลกัส ส้มมันน่ากินว่ะนะมังคุด <laughs> มังคุด 1,000 แม่ง4 ลูก 2 ลูกก็498 เยน เห็นไหม มีทุเรียนไหมอันนี้เห็ดถ้าใครมาญี่ปุ่นนะต้องมากินเห็ดนะ เห็ดของมันก็น่าอร่อยอยู่ ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยซื้อไปปรุงและทำกับข้าวได้สบายเลย ของกินดีราคาดีอยู่ เห็นไหม เนี่ยเอาไปต้ม เนี่ยเอาไปต้มกิน ใส่น้ำตาลแดงทรายแดง ขิง แล้วเนี่ยคนก็บอกค่าครองชีพญี่ปุ่นสูง ก็สูงจริงๆนะ สูงจริงๆ แต่ก็แล้วแต่นะ สำหรับผมนี่ก็เพราะผมใช้เงินออสเตรเลียดอลลาร์อยู่แล้วมันก็โอเค แต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปที่อยู่ที่นี่ทำงานได้1,000 กว่าเยนนะมันก็อีกราคาหนึ่ง เห็นไหม ดูดิ เนื้อหมู นำเข้าทั้งนั้นเลยนะแพ็คสีขาวนี่คือนำเข้าแต่ถ้าเป็นสีอย่างนี้ก็คือภายในประเทศ ราคา ซูเปอร์ดีๆนี่เองนะ โอ้โหนี่400 เยนนี่อร่อย นี่ มีหอยเป๋าฮื้อด้วย มีซูชิมีลูกชิ้น เห็นไหมมีซอสต่างๆนี่ปลาไหล ปลาไหล 1,000 กินได้อยู่ที่นี่นะถ้าคุณไปกินร้านที่มันราคาแพงๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน <coughs> โอ้398นี่กินได้อยู่เป็นซูชินะเพื่อนๆ398 เยน อันนี้400 เยนเห็นไหม ปลาหมึก นี่ ไอ้นี่น่าจะเป็น ชูโทโร่ ตัวนี้นะ ก็ราคาก็อยู่ที่ว่าคุณไปที่ไหนแต่ผมแนะนำนะ ที่เอออนดีที่สุด ของดีของสด เห็นไหม ไอ้นี่ผมอยู่ย่านคาเรียนทาวน์ เมนไตโกะ ยากิโซบะ ของทั่วๆไป บ๊วย ข้าวกล่องแพ็ค มันก็อยู่ที่เกรดนะเพื่อนๆ ว่าคุณจะไปเดินจุดไหนอะไรยังไง คุณได้ของอะไรมา อันนี้ก็เป็นของขบเคี้ยวทั่วๆไป นะ ของขบเคี้ยวทั่วๆไป นม ขนมปัง ไข่ โอเค จบแค่นี้เพื่อนๆ